สปอยด่วนวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบหก นะครับศึกการใช้ฮาคิราชันและชัยชนะครั้งแรกของฝั่งกบฏนะครับจากการต่อสู้ครั้งที่สามสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสปอยด่วนของวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบหก นะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันก็พีคเหมือนเดิมเลยแหละสำหรับสปอยวันพีชนะครับที่มาใหม่ๆนะครับแล้วก็ไม่อยากให้เสียเวลาเนาะหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ๆแบบนี้ด่วนๆแบบนี้คุณจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันนะครับก็อย่าลืมนะกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยและไปรับชมสปอยด่วนวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบหก กันโดยมังงะของวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบหก นะครับถูกเริ่มต้นขึ้นโดยแน่นอนจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับที่ว่าโมโนสุเกะนั้นพาลูฟี่ขึ้นมาบนตัวดาดฟ้านะครับของเกาะโอนิงะชิมะแล้วก็ยามาโตะนั้นกำลังสู้นะครับอยู่กับไคโดอยู่ซึ่งในการต่อสู้ใช่ไหมแน่นอนแหละว่าตอนแรกเราจะได้เห็นนะครับเพียงแค่ยามาโตะกับลูฟี่ในการโจมตีเข้าใส่ไคโดแต่ในตอนนี้นะครับไคโดนั้นนะครับก็เป็นฝ่ายที่เปิดฉากการต่อสู้โดยการที่เขานั้นนะครับเป็นร่างมังกรเนาะและใช้ท่าโบโรเบสนะครับโจมตีเข้าใส่โมโนสุเกะนะครับซึ่งเรียกได้ว่าการโจมตีนั้นเฉียดฉิวนะครับโมโนสุเกะนิดเดียวเองนะครับโมโนสุเกะนั้นเกือบจะหลบไม่ทันแล้วกับการโจมตีที่สุดแสนจะรุนแรงของไคโดแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เรานั้นแทบไม่คาดคิดเลยนะครับก็คือโมโนสุเกะนั้นตอบโต้ไคโดด้วยโดยการที่โมโนสุเกะนั้นนะครับกัดเข้าไปที่ไคโดนะครับเล่นเอาไคโดเรานั้นนะครับร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเลยจากการที่ถูกโมโนสุเกะนั้นนะครับใช้มวยวัดนี่แหละก็คือกัดเข้าไปใส่ไคโดนะครับเรียกได้ว่าก็เป็นสไตล์ของโมโมะไปแล้วกันนะกับการกัดของเขาและในตอนนี้เราจะได้เห็นนะครับการต่อสู้ของอินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามูชิด้วยนะครับแน่นอนพวกเขานั้นได้กลายเป็นร่างซูลองก่อนหน้านี้แต่อยู่ดีๆนะครับท้องฟ้าเนี่ยมันก็มีเมฆนะครับปกคลุมนะครับจึงทำให้แสงจันทร์นั้นมิอาจสาดส่องลงมานะครับลงบนพื้นดินได้จึงทำให้ทั้งเนโกะมามูชิแล้วก็อินุอาราชิทั้งสองคนกลับคืนสู่ร่างปกติของตนเองแล้วก็เหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่การต่อสู้กันนะครับในศึกนะครับของไคโดอีกครั้งหนึ่งโดยหนนี้ลูฟี่นั้นนะครับได้ต่อสู้ด้วยโดยการที่เขานั้นนะครับโจมตีเข้าใส่ไคโดและไคโดก็โจมตีกลับมานะครับโดยจะเป็นฮาคิราชันในการโจมตีเข้าใส่กันนะครับจึงทำให้การโจมตีที่มันรุนแรงนะครับ feel แบบฮาคิราชันประสานกันนะครับจึงทำให้ท้องฟ้านั้นนะครับก็คือสั่นสะเทือนไปหมดเลยจนทำให้นะครับก้อนเมฆที่อยู่บนฟ้าก่อนหน้านี้ก็แยกออกมานะครับจึงทำให้แสงจันทร์นะครับสามารถนะครับที่จะออกมาได้แล้วนะครับหลังจากที่ว่าถูกเมฆบังก่อนหน้านี้จึงทำให้อินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามูชิทั้งสองคนกลับไปสู่ร่างสู่ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับและท้ายที่สุดแล้วก็เป็นชัยชนะครั้งแรกนะครับหลังจากที่เป็นการเปิดฉากและการยกที่สามนะครับฝั่งพันธมิตรนั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนะครับโดยอินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามูชินั้นนะครับสามารถชนะแจ็คแล้วก็เปรอสเปโร่ไปได้แล้วก็เป็นการจบไปนะครับสับสปอยด่วนนะครับวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบหก เป็นยังไงกันบ้างครับสับสปอยด่วนวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบหก นะครับถูกใจโดนใจคุณหรือไม่นะครับผมว่าสนุกพอตัวเลยนะ น่าลุ้นน่าติดตามมากก็เดี๋ยวต้องรอตัวเต็มอีกทีและเหมือนเดิมนะครับเรามาพูดคุยกับคนในช่องกันดีกว่าว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับมีใครแสดงความคิดเห็นอะไรมาในช่องของเรากันบ้างนะครับจะมีคุณที่ถูกเลือกหรือไม่ไปรับชมกันเลยครับเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณกิติทัศน์นะครับผลของจิวเวลรี่บอนนี่กับชิโนบุต่างกันอย่างไรครับจริงๆผมคอมเมนต์บอกไปแล้วเนาะก็สำหรับพลังผลปีศาจของบอนนี่นั้นสามารถเพิ่มแล้วก็ลดอายุของตนเองได้นะครับส่วนชิโนบุนั้นเป็นพลังผลปีศาจสุกงอมนะครับก็คือสามารถเพิ่มอายุไปได้แต่ไม่สามารถนะครับที่จะลดอายุนะครับของคนคนนั้นได้นะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับของบอนนี่นะเนี่ยมันน่าจะใช้ง่ายกว่านะเพราะว่าสามารถใช้ได้ปุบปับเลยนะครับจะเพิ่มอายุให้มันสูงสุดๆหรือว่าลดน้อยสุดๆเลยก็ได้มาต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับสำหรับคุณเจงเทพไม่รวมกลุ่มเทพไม่ใช้อุบายเทพไม่พึ่งพาใครและเทพไม่ควรเป็นแบบนั้นคำนี้เหมาะกับมีฮอกที่สุดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่มหาศึกคนชนเทพนะครับไม่ใช่โพไซดอนนะเออก็แล้วแต่ละกันนะครับเพราะว่ามีฮอกนั้นมันก็ดูเทพกว่าชาวบ้านชาวช่องจริงๆนั่นแหละโอเคมาที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณกฤษดาศรีเดชถามหน่อยร็อกดีซีเบกกับกลุ่มล็อกสามารถมาถล่มมารินฟอร์ดได้หรือไม่นะครับก็คือถล่มได้หรือไม่ได้แน่นอนนะครับคือกลุ่มร็อกเนี่ยมันโหดนะครับคือง่ายๆนะครับรวมตัวของจักรพรรดิเนี่ยก็คือสามคนและในตอนนั้นโอเคอาจจะฝีมือไม่ได้เท่านะครับในยุคปัจจุบันนี้แต่ก็ไม่ได้อ่อนแน่นอนนะครับในตัวกัปตันอย่างร็อกนั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีการปลูไว้เลยครับว่าโอ้ยตัวนี้เก่งสุดๆเลยการที่พวกเขานั้นจะมาถล่มมารินฟอร์ดได้หรือไม่นั้นนะครับผมว่าก็คงจะไม่ได้ว่ายากอะไรนะครับสามารถทำได้แน่นอนมาต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณพิสิทธิ์มีฮอกเป็นนักดาบไม่ใช่โจรสลัดจะไปมีลูกเรือได้ไงส่วนที่เข้าร่วมเจ็ดเทพโจรสลัดคงจะเอามาเฉยๆเพราะไม่มีอะไรทำเดี๋ยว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 ไปได้ข่าวมาจากไหนครับว่ามีฮอกไม่ใช่โจรสลัดนะครับมีฮอกเป็นนักดาบอันนี้ถูกต้องแต่เขาก็เป็นโจรสลัดด้วยนะครับซึ่งมีฮอกนั้นนะครับก็เป็นโจรสลัดแน่นอนนะส่วนประเด็นที่ว่าทำไมเข้าร่วมเจ็ดเทพไอเนี้ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าทำไมกันก็เดี๋ยวก็ต้องไปรอดูในอนาคตนะครับว่าทำไมนะครับมีฮอกนั้นถึงเข้าร่วมในการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดมาต่อที่คนต่อไปนะครับของคุณซาแทนพระเอกนางเอกก็ไม่จำเป็นต้องคู่กันเสมอไปแค่เป็นตัวละครนำเด่นชายหญิงเฉยๆอ่าอันนี้ถูกต้องนะครับในคลิปที่ผมทำไปนะไม่ใช่พระเอกนะพระเอกก็คือพระเอกนางเอกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องคู่กันไงเป็นแค่ตัวละครนำนะครับซึ่งมันก็เหมือนเป็น step แรกของการ์ตูนนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วก็มาที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณทาจิบานะนะครับแม่ทาจิบานะนะฮะนางเอกเท่ากับบทเยอะๆคือนามิคนรักของลูฟี่คือแฮนค็อกอ่าอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นดูอีกทีแหละครับว่าอ่านางเอกเนี่ยคือโอเคแน่นอนอยู่แล้วก็คือนามินี่แหละเพราะว่าบทเยอะสุดๆเลยส่วนคนรักนั้นนะครับก็ต้องไปดูนะครับจะมีการพลิกหรือไม่นะครับลูฟี่จะได้ใครเนี่ยจะได้กับโซโลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมาต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณต่อแซมเพาผมสังเกตจากเรื่องอื่นๆเมียพระเอกคือคนที่แอบรักพระเอกแบบออกหน้าออกตาแหละดูจากฮินาตะอิโนอุเอะอะไรประมาณนี้แอบชอบใสๆผู้ชายซื่อๆเหมือนเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ชอบแนวนี้ปะครับอันนี้เดานะฮะ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับในคลิปที่ว่านางเอกกับว่าว่าเมียพระเอกเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็ feel ประมาณนั้นเลย ซึ่งก็ต้องรอดูนะครับคือลูฟี่มันซื่อไงมันจะไปจีบใครถูกไหมแหละครับในเมื่อแฮนค็อกชื่นชอบแฮนค็อกมาจีบอย่างนั้นนะครับโอกาสที่จะลงเอยกับแฮนค็อกมันก็เลยมีสูงมากกว่าปกติ มาต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณคาราคตนะครับสิ่งที่ลูฟี่ตัดสินใจดีที่สุดสำหรับผมก็คือ การไม่เอาคนจากกลุ่มของฟ็อกซี่มาเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางด้วยนี่แหละดีที่สุดเอออันนี้จริงนะครับคือถ้าเอามาผมว่าบรรลัยแน่นอนนะครับเคมีโคตรไม่เข้ากันเลย น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของลูฟี่เอออันนี้ถือว่าเป็นความเห็นที่ดีเลยโอเคครับแล้วก็มาตอบความเห็นต่อไปนะครับของคุณ Last Air Element แชงอาจจะเป็นคนฝึกฮาคิราชันสูงให้ลูฟี่ก่อนปะทะหนวดดำอ๋อ ก็จริงๆถามว่าแชงจะฝึกให้ไหมตอนเนี้ยผมว่าก็แทบไม่ได้จำเป็นแล้วนะ เนื่องจากว่าลูฟี่จริงๆอ่ะมันสามารถใช้ได้เลยนะฮาคิราชันขั้นสูงเพียงแค่ว่ายังไม่ได้แข็งแกร่งเพียงพอ อาจจะต้องฝึกด้วยตนเองมากกว่านะครับคือมันก็จะดูแปลกๆไงให้แชงไปฝึกให้นะครับคือโอเคแหละเป็นเด็กปั้นของแชงก็จริง แต่ในเมื่อเติบโตนะครับในระดับจักรพรรดิแล้วนะครับจะให้จักรพรรดิมาร่วมกันเนี่ยในการมาช่วยเหลือเนี่ยมันก็เลยดูแปลกๆหมายถึงว่าช่วยในการฝึกฝน แต่ก็ไม่ได้บอกว่าโอกาสจะไม่มีนะครับมีแต่ว่าเขาแค่น้อยเท่านั้นแหละก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคิดเห็นนะครับของคนในช่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จริงๆแล้วจะพูดว่าเป็นการตอบความเห็นหรือเปล่ามันตอบแค่บางส่วนไงบางอันก็คือเอามาคุยกันมาพูดคุยกัน เพราะว่าอยากจะเป็นการเชื่อมต่อหรือว่าพูดคุยกันของคนในช่องนะครับก็ทั้งอาทิตย์นี้สามารถคอมเมนต์มาได้เลย เมื่อมี spoil นะครับของวันพีชมาเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับสำหรับคนในช่องก็พยายามนะอยากจะพูดคุยมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และเหมือนเดิมหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe และก็ไม่ได้กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage ฝากไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเนาะตัวเต็มเนี่ยคงจะมาวันพฤหัสตอนเช้า ก็กด sub ไว้หากไม่กดนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ